มามาวัดดวงกันหน่อยไปรู้สึกว่าดวงช่วงนี้กำลังจะมาแรงก็ขอจัดหน่อยแล้วกัน bet ของเราที่เคย bet สูงสูงก็คือ bet หกร้อยมั้ง ของผมนะ อันนี้ไม่เคยหรอก ก็จัดเลยละกัน bet หกร้อยกลัวที่ไหนแต่ดูเชิงไปก่อนที่ เนี่ยสักห้าสิบรอบก่อนเออดูเชิงไปก่อนไป ดูเชิงก่อน แล้วจากนั้นวัดดวงไปเลยครับไปที่หกร้อยกันเลย จบภายในร้อยรอบดูซิมันจะมาหรือไม่มาดูซิดวงเราจะยังยังจะมีอยู่หรือเปล่า ก็ขอให้มันมีอยู่แล้วกันนะ แต่ถ้าเข้า free game เป็นหกร้อยไปอ่ะเราจะเลือกประทัดนะ <laughs> เออเราจะไม่เอาตัวแพงๆนะไอ้คราวก่อนเราเกือบ เกือบได้กบเต็มหน้าจอดิเออ เป็นแสน แต่คราวนี้ล่ะ คราวนี้ อ้าวมึงมาไวเฉย ทีนี้มึงมาไวอ่ะเออ ถ้ามาไวขนาดนี้เราก็เลือกตัวแพงๆไปเลยแล้วกันนะไปแพนด้าเลย ไม่ได้เลือกมานานก็ขอเลือกหน่อยแล้วกันแพนด้าจัดเลย เออก็ตามนั้นโอ้โห ขาดไปช่องหนึ่งนะโถ่เอ้ย นะก็ตามนั้นแหละนะแพนด้าของเรามันเป็นอย่างนี้แหละอืมไม่แปลกใจไม่แปลกใจ ถ้าเข้า bet นี้อีกก็ ก็เลือกแพนด้าอยู่เหมือนเดิมเลยนะเอาจริง แต่ถ้าผ่าน bet เก้าสิบไปเรา bet หกร้อยเลย เจอกัน เห็นแพนด้าผ่านไปเต็มเลยมันแบบมันลายตานะ <laughs> เออ ดูดิ <laughs> เห็นไปหลายหน้าเลย ถ้าจะลงมาก็ลงนะเอาจริงๆเลย บอนไซนอก free game เนี่ยแพนด้าเต็มหน้าจออย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าต่อให้เยอะกว่านี้มันจะดีมากเลยนะเอาจริงๆ เพราะ bet หกร้อยเรา bet หกร้อยห้าสิบรอบเนี่ยมันใช้สามหมื่นเป๊ะๆอืม ขอต่อหนักๆหน่อยแล้วบอนไซสักต้นไป โคตรตอดดีเลย <laughs> เออตอดบ้าอะไรมันวะเนี่ย อีกสองรอบ เอ้า โอเค มา ขอให้มันเข้า bet นี้สักรอบหนึ่งก็ยังดี ไป bet หกร้อยเรามาแล้ว พร้อมที่ขยี้แพนด้าให้แหลกเป็นผุยผง หรือเราจะแหลกเป็นผุยผงเอง ก็ตามนั้นแหละ แต่ก่อนอื่นขอเข้าสักรอบหนึ่งนะ นะ ขอร้องแหละ เออ ขอเข้า free game สักรอบหนึ่งอ่ะ คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง โหโห เอ้ย มันจะไม่เข้าจริงๆเหรอ เข้าเถอะขอร้อง ไป bet หกร้อยนี่เป็นเป็น bet ที่อะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราจริงๆนะเกมแล้วเกมเกมเกมเนี้ยเออ เกินตัวจริงๆ เป็น bet ที่ยาก <laughs> เอ้ยไม่น่าวัดดวงกับมันเลย เออ รอบที่สอง มา ได้เวลาแล้ว เลือกประทัดไปเลย โอ้โห นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ขอฟังเสียงชัดๆสักรอบหนึ่งนะครับ เสียงบอนไซโผล่สวยๆสักรอบหนึ่งนะครับ นะ ขอร้องแหละ โอ้มึงรูดอย่างกับว่ามึงเป็นตัวแพงอ่ะ <laughs> เออ รูดอย่างกับว่าตัวแพงสุดอ่ะ อย่างกับมึงเป็นแพนด้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห ใส่สุดเลยเหรอ เกมบ้าเอ้ย ไอ้ลูกเลว ซีฟรียังมีประโยชน์นะ เอาจริง ยังออกมาทันนะ ยังออกทันอยู่ ยังทันอยู่นะ บอกเลย โอ้โห จะข่าวทำเพื่ออะไรช่องหนึ่งเนี่ย มันกันได้เนี่ย ได้กำไรด้วยเนี่ย เลิกก็ด้วย โอ้ขอเต็มหน้าจอสักรอบหนึ่งไม่ได้เหรอ จบแล้ว <laughs> เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง จากสามหมื่นไปต่อเลย เบ็ดนี่แหละ รู้สึกมันจะเข้าอีกรอบนะ หรือเปล่าไม่รู้กัน <laughs> ตอนนี้ความรู้สึกร้อนหมดแล้วเนี่ย ผิดเพี้ยนหมดแล้ว สงสัยดวงจะหมดไปกับเกมนู้นนะ ลูกรักเรา อ่า บอสจีนลูกรัก อืม ดวงน่าจะหมดตอนนั้นแหละ แล้วเล่นไอ้นี่อีก ยิ่งดูดดวงเข้าไปอีก <laughs> ไอ้แพนด้า ตอนเนี้ยเบ็ดหกร้อยเราเนี่ย เหลืออยู่แค่สิบรอบเนี่ย ไปสิบรอบสุดท้าย ไม่เป็นไร เราค่อย เราค่อยมาตามเก็บมันทีหลังแล้วกันนะ รอบนี้เอาเยอะเลยนะแพนด้านะ อือหือ นึกว่าดวงยังจะมีอยู่ไง ที่ไหนได้ ปิวไปหมดแล้ว <sighs> โอเค ย้ายฝั่งได้ป่ะ เออ ย้ายฝั่งเนี่ย ฝั่งเนี้ย มาอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วแพนด้าไปอยู่ตรงนู้น อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ละกันนะ <sighs> รูดอย่างเดียวเลยอะไรวะ โถ อุตส่าห์เข้าฟรีเกมเบทหกร้อย แม่ อ่ะโอเค เจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายนะคุณผู้ชม